การเปิดตัวงอแงแล้วหนึ่งครั้งนี้เป็นการเดบิวต์คอนค่าย stage ใหญ่ซึ่งมัน มากๆเลยค่ะ
ก็ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นนะ
คนไม่ตื่นเต้นคือเหมือนมีทุกคนในค่ายมานั่งดูแบบคือกดดันมาก
เหมือนจะมีคนเครียดนะคะ
จะงอแงแล้วนะ สัญญาว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดทุกอย่างที่พวกหนูซ้อมมาเก็บมาตลอดการ train ก็จะใช้ในวันนั้นให้คุ้มที่สุด
เนี่ย
เซกุนกะเบ
เซกุนกะมินายาใช่เซยา
กุนกะมินาย
ยาเออไป
เย้ Welcome to ily Channel เย้
จะถามหน่อย
ตั้งชื่อแล้ว
ตั้งชื่อแล้ว
เรียบร้อยโดยพลอย
วันนี้มาเรียนร้องเพลง
เพลงงอแงแล้วหนึ่ง
อยากให้เธออยู่ตรงนี้ง่ายดีไหมที่ไปนี้อย่าเซกุนกะมินายา อ่ะโอเคอ่ะลองพร้อมเขาก่อนแล้วกันเนาะเพลงนี้น้องงานจะสื่ออะไรเขา
คือการอ้อนว่าจริงๆ
ไม่อยากให้
อยากไม่อยากให้ไปอยากให้อยู่
แล้วมันคืออารมณ์อะไรอ่ะ
เสียใจแบบรู้สึกงอนรู้สึกงอน
เออ
น้อยอ่ะ เห็นไหมบอกแล้วงอนหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นเพลงนี้เวลาร้องมันก็จะมีความแบบ งอนและน้อยใจเขาที่เขาจะทำไมเขาจะไป เขาจะไป
หนูจะบอกว่าตอนฟังเพลงครั้งแรก <laughs> ติดหูมากคือหนูว่าแบบตอนแรกหนูฟังเพลงไปประมาณ2 ครั้งฟังแค่2 ครั้งแบบแค่2 ครั้งเลยวันนั้นภายในวันนั้นเองอะหนูแบบทำอะไรหลายอะกินข้าวอาบน้ำ
ก็ร้องได้
มันอยู่ในหัวหนูเรื่องหนูแบบหนูต้องเปิดฟังหลายอีกหลายหลายรอบเพราะว่ามันแบบจมอยู่ใน
ก็ตอนที่พี่เขาส่งมาแล้วก็เนทย้ำไปว่าห้ามร้องห้าม spoil แต่มันแบบติดปากมากหนูต้องไม่ร้องนะวันเนี้ยไม่ร้อง
เวลาไปข้างนอกคือเพลงอยู่ในหัว
ใช่คือ
อย่าร้อง
ออกมา แบบว่าไม่ได้อวยนะแต่ว่าถ้าทุกคนฟังอ่ะแต่ถ้าทุกคนฟังหนูก็เชื่อว่าทุกคนก็จะติดหูเหมือนหัวติดหู ติดหูเหมือนกัน
ไม่กลัวว่าฉันจะเหงาหรือไงใจคอจะทิ้งกันไว้ ลำพัง
คิดว่าพวกเราเหมาะไหมกับเพลงนี้
โอ้โหขนาดนี้
แค่เห็นหน้าพลอยก็รู้แล้วค่ะว่างอแงขนาดไหน
เนี่ยหนูงอแงกับสองคนก็ไม่มีใครให้งอแงคืองอแงกับแม่แม่ก็ดุ
งอแงกับพลอยด้วยเหมือนกันที่พลอยพูดไม่หยุดเลย
ขอเวลาให้ฉันชื่นใจกว่านี้สักนิดนึงได้ไหม
And ปิด แล้วเราก็เพลงนะปิด and ปิด and ซ้าย and ขวาหนึ่งสองสามไม่กลัวว่าฉันถูกต้อง สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาเรียนเพลง
งอแงแล้วหนึ่ง
เย้
ครั้งแรกค่ะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้นินพูดไม่ได้เพราะว่า ไม่สบาย นินได้เดี๋ยวทำเสียงนินทำหน้านะ โอเคปะโอเคค่ะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเรียนเพลง เราตื่นเต้นมากมากๆเลย เราแบบอยากรู้แล้วว่าท่าเป็นยังไง โดน spoil มาว่าท่ามันน่ารักมาก
อันนี้คือทำเสียงแล้วนีนทำหน้า ไม่ใช่นีนทำหน้าแล้วคอยทำเสียง
คืออะไรอ่ะ
ก็พูดก่อนนีนทำหน้า
ต้องพูดก่อนเนาะอ้าวเหรอ ไม่รู้ไง
พูดเถอะ พูดเถอะ
ไปดูกันเลย หนึ่งสองสาม and cross and cross เหยียบลุก down push ตึงฮะตึงฮะถูกอีกไง ฉันจะเหงา หรือว่าไง
ไม่กลัวฉันจะเหงาหรือไง ใจคอจะทิ้งกันไว้ ลำพัง
แต่หนูชอบมากเลย มันแบบมันไม่ยากเกินไปอ่ะ มันแบบมันอยู่ถึงแบบช่วงง่ายแค่มันต้องจับจังหวะ
ขอเวลาจดจำก่อน เพราะว่าตอนนี้ยังแบบว่าต้องกลับไปทวนท่าเพราะหนูแบบ รู้สึกว่า วันนี้ใส่ท่าแบบค่อนข้างรัวท่อนฮุกในท่อนฮุกรู้สึกว่าเยอะที่สุดแบบเป็นท่าท่อนฮุกเยอะที่สุดตั้งแต่เคยทำรวมมาค่ะ
สนุกดีแต่ว่าก็ต้องแบบยังจำท่าไม่ได้ เพราะว่ามันรัวมาก เหมือนมันไม่มีหยุดเลยแบบไปต่อเลยก็เลยแบบต้องจำท่า
มาบอกแล้วว่าใครจะกอดนะทีเนี้ยเข้าใจไหม มาใน มูดแบบว่าใครจะกอดนะทีเนี้ยชอบค่ะเฮ้ยมีท่ากอดด้วยอะซึ่งในชีวิตจริงไม่มีใครทำกับหนูแบบนี้หรอกทั้งสองคนนี้ก็ไม่เคยกอด
จริง จริงไม่เถียงเลย
แหมเมื่อกี้เงียบนะเมื่อกี้เงียบนะดูตอนนี้นะคะทุกคน สบายเดินขาสิถูกต้องนั่นแหละ ขาแข็ง จึงงอแงเลย นะ ใช่เป็นจึงงอแงเลย เอาแค่ข้อมูลหนึ่งสองสามจึงงอแงเลยนะ
นินทำไมฝืน
งอแงเลยนะ
ครั้งแรกก็สะดุดตาหนูเลยว่าหนูเต้นใช่ไหมเนี่ย แต่มันน่ารัก
ไม่คือชี character แรปโยโย่อะไรเงี้ยเฟี้ยวเฟี้ยวไงชีก็จะ
คือพออยู่แบบ
ชีกำลังจะหาปรับให้ตัวเองว่าแบบทำเท่ไงดีวะทำเท่ไงดีวะ
งอแงยังไงให้ยังดูเท่
เพราะต้อง keep character ของตัวเอง
นินก็เลยงอแงอย่างนี้
หัวใจ
เมื่อวานเราเพิ่งได้รับท่าวันแรกก็คือได้รับท่าฮุกแรกกับฮุกสองก็คือได้รับท่าแบบจัดเต็ม แต่มันก็แอบยากอยู่ คือมันรัวมากแล้วตั้งสติไม่ทัน คือมันเร็วมากแล้วสมองหนูประมวลผลไม่ทัน แต่ว่าพอเราได้ซ้อมแล้วก็โอเค
พอกลับไปนอนอ่ะมันก็ดีขึ้น แล้วพอวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบว่าจำได้มากขึ้นแล้วก็แบบเหมือนแบบมันเริ่มเป็น muscle memory แล้วค่ะสำหรับหนู
หวังว่า เราจะผ่านไปได้ด้วยดี
เสียใจ
ทุกคนพวกหนูจะเขียนเนื้อเพลงของพวกหนู มันจะมีของศิลปินทุกคนในค่ายเลยนะคะ ที่เป็นลายมือของทุกคนแบบเขียนเองแบบเขียนเองจริง
ตั้งใจมาก
เทมเทมเทม และนี่คือลายมือฝีมือพวกหนูนะคะ
ก็มาเดาดูเองว่า
เดาเองว่าใครลายมือค่ะอะไร
ๆ ทุกคนเก็บแล้วก็ไปไขปริศนาทั้งหมด
ไขปริศนานะคะ
ทุกอย่างมีความหมายนะคะ ทุกอย่างถ้ามันคล้องจองกัน
อันนี้อะไรหรอ อันนี้ไม่ได้ใบ้นะคะ แค่แบบว่า
โอเค
ไปไขปริศนากันอยู่มันโยงกันได้ มันโยงกันได้
คือเดินเลยสมมติพากันเดินเสร็จแล้วตัดแค่ แต่เดินแต่ต้องเดินตัดด้วยเพราะว่าเราจะไปเข้าไปเลยป่ะ
วันนี้เป็นวันแรกที่พวกหนูได้มาซ้อมที่ workpoint นะคะ
ตื่นเต้นค่ะ ตอนแรกเดินเข้าไปก็ตื่นเต้น แต่พอได้ลองเต้นแล้วก็
ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้น
ก็ตื่นเต้นอ่ะ
ทุกคนไม่ตื่นเต้นคือเหมือนมีทุก คนในค่ายมานั่งดูแบบ คือกดดันมากแต่ว่าเขาไม่ได้ดูเขาไม่ได้อะไรนะเขาเป็นห่วงพวกหนูด้วยซ้ำว่าพวกหนูจะตกเวทีอ่ะ
ก็แอบเครียด แอบเครียดนิดนึง
เหลือซ้อมอีก 4 วันนะคะ ทุกคนตามพวกหนูไปอีก 4 วันจนถึงวันคอนเลยนะคะ อยู่กับพวกหนูนะคะ
โอ้ฝาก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  ฝากด้วยนะคะ Let's go.
จะถึงวันคอนแล้ว ตื่นเต้นจังเลย
แล้วตื่นหรือยังได้เต้นไป
ตื่น เสียง ไม่คือเช้าๆแบบเสียงมันแหบอะ มันแหบอะ
Welcome to ily Channel นะคะ
มีชื่อแล้วเหรอคะ มาซ้อมกับที่จริงเป็นครั้งที่สองค่ะ เกือบจริงเป็นครั้งที่สองค่ะ
จำได้ใช่ไหมว่าช่วงไหนที่ต้องเป็นขานอกเหยียบหนึ่งช่วงไหนที่ต้องค่อมหนึ่ง มันจะมีสองแบบนะคือ
แอบแบบผิดเพี้ยนผิดพลาดไปนิดนึง เพราะว่า
เกิดจากการนอนน้อยมาก
แล้วก็พวกหนูก็กังวลกันมากๆ แล้วก็กดดันกันมากๆกับ stage นี้ เพราะว่าการเปิดตัวงอแงแล้วหนึ่งครั้งนี้ เป็นการเดบิวต์คอนค่าย stage ใหญ่ ซึ่งมัน มากๆเลยค่ะ แล้วแบบครั้งนี้หนูรู้สึกว่าแบบว่า คือมีความรู้สึกแล้วแหละตอนเต้นว่าแบบว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำได้ไม่ดีแน่เลยแบบ มันแปลกๆนะมันไม่เหมือนตอนซ้อมเลยมันรู้สึกแปลกๆอ่ะแต่ว่าก็เราก็ได้รับบทเรียนแล้วแล้วก็จะไปกลับไปปรับปรุงตัวนะคะ จากการที่ซ้อมวันนี้ค่ะ
ทั้งหมด
ต้องไปฝึกวิธีการลดความตื่นเต้น
ถูก
แล้วเราก็ทำ
ตื่นเต้นมันดีนะ แค่เราต้อง search วิธีลดความกังวลเฮ้ยอ่ะห้ามลดเข้าฉันไม่ได้ทำห้ามลดเข้า ใช่เหรอ
ไหวค่ะ
ไหวไหมคะ
ไหวอยู่แล้วค่ะโหชิว
วันนั้นมันไม่มีสิ่งที่ perfect อยู่แล้ว แต่ว่าพวกหนูแบบสัญญาว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่พวกหนูทำได้ แล้วก็ทุกอย่างที่พวกหนูซ้อมมาเก็บมาตลอดการ train ก็จะใช้ในวันนั้นให้คุ้มที่สุด
ก็ต้องทำออกมาให้ดีแล้วก็เต็มที่ที่สุด
ๆ Welcome guys, welcome to ily Official Channel baby. นี่มีสติสุดละ
ค่ะเราก็อยู่ที่ One Bangkok แล้วเราก็มา sound check สถานที่จริง เรามาแบบซ้อม blocking ใดๆสถานที่จริงแล้ว
เป็นวันสุดท้ายของการซ้อมนะคะทุกคนพรุ่งนี้
เราก็วันจริงแล้ว
วันอะไรคะ
วันเดบิวต์อย่า
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นสิค่ะตื่นเต้น อะไรอะไรคือโอ๊ยตื่นเต้น
อย่างเงี้ย
อ่ะสมมติว่าขึ้นมาแล้วซื้อ อ่ะหยุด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  ตอนที่ทำชาลสตันเมื่อกี้เหมือนลูกตาลไกลไปนิดนึง
จะหากว่าเกิดมีพายุฝนใจฟ้าร้องใครจะก่อลาที่นี้
ILY ILY สวัสดีค่ะ พวกเรา ILY ค่ะ
ค่ะและเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงแรกของพวกเราค่ะ เพลงงอแงแล้วหนึ่งค่ะ
ทุกคนสามารถติดตามพวกหนูได้ที่ ily_official ทุกช่องทางเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อีกไม่ถึง 24 ชั่วโมงจะเดบิวต์แล้วมีอะไรอยากจะบอกกับตัวเอง
ก็สามคำบอกตัวเองคือเต็มที่นะ
กอบอะ
กอบอะไรคือฉันยังไม่รู้ของเธอด้วยซ้ำฉันคนแรก
เก่งมากแล้ว
เฮ้ยยากอ่ะ แล้วกล้องกดดันมากคุณนะ อะไรเนี่ยช่วยคิดดิ บอกว่า คู่ควรแล้ว เออเป็นไงเฉียบ
แล้วมีอะไรอยากบอกเพื่อนๆไหม
ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่แบบทำเหมือนที่ซ้อมกันมาเราก็ซ้อมกันมาด้วยกันแบบ ดูดีแล้วไง ก็ขอให้ทำเต็มที่เหมือนที่ซ้อมมา
ไม่ได้คาดหวังว่าต้องดีขนาดไหนต้อง perfect แค่ไหนแค่ อยากให้ทำให้สนุกเหมือนเดิมทุกครั้งที่เคยสนุก
ก๊อฟอ่ะ
ขอให้เต็มที่เหมือนเดิม แล้วก็ขอให้ขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นแล้วลงมาจะไม่เสียใจที่ทำไป
อุ้ย ซื้อเลยอ่ะ ก็อยากบอกว่าแบบขอบคุณที่มาแบบเป็นไอรีด้วยกันเพราะว่าแบบ เนี่ยเขาสึกว่าขอบคุณที่ โอ้ยเนี่ยจะไปร้องวันนี้ ขอบคุณที่มาเป็นไอรีด้วยกันเพราะว่าหนูดีใจมาก ที่ค่ะ
มันจะร้องจริง
ต้องลองวันนี้แหละเพราะพรุ่งนี้แต่งหน้า
เขาซึ้งอ่ะ รู้สึกดีใจมากที่แบบมาเป็นเพื่อนกัน แล้วก็แบบได้เป็นไอรีด้วยกัน อุ้ยอายุงกับหนู
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
พอแล้ว
บ๊ายบาย
1 2 3
5 6 7 8ไม่กลัวว่าฉันจะเหงาหรือไง
แปะแปะโก้ไป
ตึงตึงตึง
แปะแปะเสืองอแงแล้วนะ ก็งอแงแล้วนะ อยู่ต่อได้ไหม
อยู่ต่อได้ไหม
แต่เหมือนจะมีคนเครียดนะคะ
จะงอแงแล้วนะ จะงอแงแล้วนะ
วะไม่หนูเครียดหนูกังวลมากหนูยอมรับแต่ว่า
หนูกังวลหนูเครียดหนูกดดัน
แต่ว่า หนูก็ต้องมั่นใจไงทุกคนไม่งั้นโชว์มันจะออกมา มันไม่เต็มที่ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจ
โอเค bye bye bye
bye bye นะ
กลัวว่าฉันจะแย่ หรือไง
เนี่ยหนูงอแงกับสอง
โอเคกับพลอยด้วยเหมือนกันที่พลอยพูดไม่หยุดเลย ทุกคนเก็บแล้วก็ไปไขปริศนาทั้งหมด
ไขปริศนานะคะ
ทุกอย่างมีความหมายนะคะ ขอให้เต็มที่เหมือนเดิม แล้วก็ขอให้ขึ้นไปยืนอยู่บนนั้นแล้วลงมาจะไม่เสียใจที่ทำไป
สวัสดีค่ะ ลูกตาลไอลี่ค่ะ สวัสดีค่ะพลอยไอลี่ค่ะ ค่ะ พวกเราไอลี่นะคะขอฝากเพลงแรกของเราค่ะเพลงชื่อว่างอแงแล้วหนึ่งค่ะ เราทำได้ เราทำได้ เราทำได้
สัมภาษณ์ความรู้สึก พูดออกมา
รู้สึก happy มาก สนุกมากในการขึ้นไปเล่นเมื่อกี้ พอมีแบบพี่ๆทุกคนดูแล้วหนูรู้สึกสนุกมาก
สนุกแล้วคอแห้งด้วย
เราสนุกมากที่แบบทุกคน enjoy กับพวกหนูทุกคนแบบยิ้มให้พวกหนูแบบทุกคนเลย
มากเลยขอบคุณนะคะ
ทุกคนเลยค่ะ
ตอนแรกพูดจริงว่ากังวลมากว่าแบบทุกคนจะแบบเอ็นดูหนูไหมทุกคนจะชอบไอรีนไหมแต่ว่าวันนี้ได้เห็นรอยยิ้มทุกคนจาก
โชว์ที่เราแสดง
ก็รู้สึกดีโล่งขึ้นเยอะเลย
เป็นไง
ได้อยู่ด้านล่างเกือบร้องไห้
คนกรี๊ดดังมาก เก่งมาก ไปทางนู้นไปทางนู้นไปไหนไปทางนู้นไปเลยไปเลยไปเลย
นี่แหละสุดยอด
เป็นไงบ้าง
มีบ้างอย่างน้อย
ตอนนี้เป็นไอลี่แล้วนะ
เป็นไอลี่แล้ว
คุณหนูเข้ามาเป็นไอลี่แล้วไอลี่แล้วเนี่ย
ทุกคนรับรู้เราในนามไอลี่แล้วไม่รู้ละสองหลังงอแงละจะไปจริงอะอาทีนี้ว่า
ไปค่ะไปเจอพวกหนูในลุคต่อไปกันเถอะ
ถ้าจะติดตามไอลี่ต้องทำไงคะ
ไปติดตามได้ที่ ily_official_th ทุกช่องทางเลยนะคะ
กดฟอนกด
อันนี้คือสมาชิกลับบ้างเมื่อกี้หนูยังไม่รู้อะไรต้องทำอะไรหนูยังไม่รู้เลย
เจอกันไปรอดูลุคต่อไปของพวกหนูกันเถอะค่ะ
One two three go.
สิ่งเล็กน้อยที่ได้จากเธอ นั่นคือการได้เจอรักที่แสนยิ่งใหญ่
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับคอน XOXO Multiverse Concert แล้วก็ stage debut ของพวกหนูค่ะ
อยากจะถามความรู้สึกทั้ง 3 คนเลยว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกหลังจบคอนก็คือโล่งมาก เพราะว่าเราแบบตั้งใจฝึกซ้อมกันมานานมากๆ แล้วก็แบบเห็นความพยายามของทุกคน
ไม่กอดหนู
ค่ะ
ดีใจภูมิใจกับทุกๆคนมากๆค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกอย่างวันนี้มันออกมาตามที่เราหวัง แล้วก็เราเต็มที่ที่สุดกับวันนี้แล้ว แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆ วันหนึ่งของพวกเราไอลี่เลยค่ะ
คือหนูขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่า เป็นกำลังใจให้พวกหนูแล้วก็ร่วม enjoy กับโชว์หนูไปต่างๆ นานา แล้วก็กรี๊ดปรบมืออย่างเงี้ยมันทำให้พวกหนูใจฟูมากๆ มีกำลังใจมากนะในการที่จะทำงานแล้วก็เป็นไอลี่ตรงนี้ต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากทุกคนติดตามพวกเรากันต่อไปด้วยนะคะ ไอลี่ค่ะ
IG
ily_official_th
อย่าลืมตามไป follow กันเยอะๆนะคะ
นะคะ
I love you
follow
4 3กันเยอะๆนะ
จ้า
บ๊ายบาย
บาย